สำหรับต่อไปนี้ ก็ขอบรรดาท่านทั้งหลาย ได้พยายามรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิ คำว่าสมาธิคือรวบรวมกำลังใจให้อยู่ในจิตที่เป็นกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งเรียกว่าสัมมาสมาธิ มีสมาธิแบ่งออกเป็นสองประการด้วยกัน คือว่าสัมมาสมาธิอย่างหนึ่งมิจฉาสมาธิอย่างหนึ่ง สมาธิถ้าพูดกันตามภาษาไทยก็เรียกว่าการตั้งใจไว้ ด้วยการทรงอารมณ์ไว้ตั้งใจไว้อย่างใดอย่างหนึ่งคิดไว้อย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะอย่างนี้เรียกว่าสมาธิ นี่หากว่าเราคิดในสิ่งที่ชั่วเป็นการประทุษร้ายตนเองและผู้คนอื่นให้ได้รับความลำบากอย่างนี้เรียกว่ามิจฉาสมาธิ คิดให้จิตเราเขามีความสุขเป็นไปตามทำนองครองธรรมอย่างนี้เรียกว่าสัมมาสมาธิ อารมณ์จะตั้งอยู่อารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามถ้าทรงอยู่ในอารมณ์นั้นจะน้อยใช้เวลาได้มากก็ตามหรือว่าน้อยก็ตามก็เรียกกันว่าสมาธิ นี่ในส่วนสัมมาสมาธินี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแยกไว้ทั้ง40ประการ ในวันก่อนก็ได้พูดถึงอานาปานุสติกรรมฐานมาแล้ว สำหรับวันนี้จะพูดถึงพุทธานุสติกรรมฐาน พอเป็นที่เข้าใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทย่อยโดยย่อ คำว่าพุทธานุสติ หมายถึงว่าการนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ นี่การที่คิดถึงคุณของพระพุทธเจ้านี้มีในที่ต้องคิดมากด้วยกัน การพรรณนาคุณของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะเราก็พรรณนากันไม่จบ ใคร่ครวญกันไม่จบตามพระบาลีท่านมีอยู่ว่า ถึงแม้ว่าจะปรากฏมีพระพุทธเจ้าขึ้นมาสององค์ นั่งถามกันตอบกันถึงความดีของพระพุทธเจ้าที่ทรงอุบัติขึ้นมาแล้วในโลก แม้แต่สิ้นเวลาหนึ่งกัปก็ไม่สามารถจะจบความดีของพระพุทธเจ้าได้ ฉะนั้นท่านโบราณอาจารย์จึงกล่าวไว้ว่าพุทโธอปมาโนคุณของพระพุทธเจ้านี่หาประมาณไม่ได้ ในเมื่อคุณของพระพุทธเจ้าหาประมาณไม่ได้เราพิจารณาไม่จบเราจะพิจารณาว่ายังไงกันดี โบราณอาจารย์ที่ประพันธ์ไว้โดยสรุปว่าอิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธเป็นต้น จึงแปลเป็นใจความว่าพระเหตุนี้แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงบรรลุแล้วโดยชอบ อรหังเป็นพระอรหัง อย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้เราก็พิจารณาไม่ไหวไม่กัน เป็นอันบรรยากาศโดยย่อว่าคุณของพระพุทธเจ้าที่มีต่อเราก็คือว่าหนึ่งสัพพปาปัสสะอกรณัง พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนให้พวกเราระงับความชั่วทั้งหมด กุศลสูปสัมปทาพระองค์ทรงสงเคราะห์ให้พวกเราปฏิบัติเฉพาะในความดี สจิตตปริโยทปันนังพระองค์ทรงสั่งสอนให้ทำจิตใจผ่องใสจากกิเลส นี่โดยย่อพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์สอนให้พวกเราปฏิบัติอยู่ในกฎทั้งสามประการนี่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา นี้ถ้าจะย่อลงไปทีหนึ่งพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้พวกเราไม่ประมาท ตามปัจฉิมโอวาทที่องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงตรัสเป็นปัจฉิมวาจาวันใกล้จะปรินิพพาน ตรัสแก่พระอานนท์ว่าอนันทะดูก่อนอานนท์พระธรรมคำสั่งสอนที่เราสอนพวกเธอนั้น ย่อมรวมอยู่ในความไม่ประมาท และองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงตรัสว่าอัปปมาเดนะสัมบาเดทะจึงแปลเป็นใจความว่าท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม นี่เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าสอนให้เราไม่ประมาท ในการที่จะละความชั่ว หมายความว่าจงอย่าคิดว่านี่เราไม่ชั่ว นี่บาลีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์สอนได้บอกว่าอัตนาโจทยัตตานัง จงเตือนตนด้วยตนเองนี่ก็หมายถึงว่าพระองค์ไม่ให้เราประมาท จงมองดูความชั่วมองดูความผิดมองดูความเสียหายของตนเองไว้เป็นปกติ ถ้าเรามองความชั่วมองความเสียหายของตัวไว้แล้วเราก็จะมีแต่ความดี เราจะเป็นคนเข้าข้างตัว เอาพระวินัยมากางเอาธรรมะมากางเข้าไว้ดูพระวินัยดูธรรมะว่าอะไรมันผิดบ้างแม้แต่นิดหนึ่งก็ต้องตำหนิ เหมือนกับผ้าขาวทั้งผืนแต่มีจุดดำอยู่จุดหนึ่งก็ชื่อว่าไปทำผ้าขาวได้สิ้นราคา แม้แต่จุดนั้นจะเป็นจุดเล็กๆเท่ากับปลายของปากกาที่จะจิ้มลงไปก็ตามทีเขาก็ถือว่ามีตำหนิ นี่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าจะพิจารณาหาความดีของพระพุทธเจ้าก็ต้องมองกันตรงนี้ เมื่อพระพุทธเจ้าต้องการให้เรามีจิตบริสุทธิ์ ถ้าจิตบริสุทธิ์ต้องไปไหนจิตเต บริสุทธิเทสุคติปาติกังขาพระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าถ้าจิตบริสุทธิ์แล้วอย่างน้อยเราก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ คำว่าสุคตินี้ก็ยกยอดไปถึงสวรรค์ก็ได้พรหมโลกก็ได้นิพพานก็ได้ นี่เราก็มานั่งใคร่ครวญความดีของพระพุทธเจ้า นั่งนึกเอา ว่าพระพุทธเจ้าจะทรงเป็นพระพุทธเจ้าได้ ก็อาศัยหนึ่งตัดความรักตัดความโลภตัดความโกรธตัดความหลง ตัดความรัก พระพุทธเจ้ามีพระชายาแล้วมีพระราชโอรสในวันนั้นคือพระราหุล เมื่อราชโอรสคลอดในวันนั้นพระชายาก็ยังสาวอายุเพียง16 ปี แต่องค์สมเด็จพระจินสีเห็นว่าการครองเรือนเป็นทุกข์ จึงแสวงหาความสุขคือพระโพธิญาณด้วยการออกบวชทรงตัดความรักความอะไรเสียได้ออกจากบ้าน ในเวลากลางคืน นี่ตัดความโลภพระพุทธเจ้าทรงทราบอยู่แล้วว่าอีก7 วันตำแหน่งพระเจ้าจักรพรรดิราชจะเข้าถึงพระองค์ แต่พระองค์ก็ไม่อะไรใยดีในความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชเพราะการเป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชก็ต้องแก่ต้องตายต้องเดือดร้อนเหมือนกัน นี่องค์สมเด็จพระภควันแม้จะเป็นเจ้าโลกก็วางทิ้งไปเสียไม่ต้องการ นี่อันนี้เราต้องปฏิบัติตามใคร่ครวญตามว่ามันไม่ดีพระพุทธเจ้านี่วาง ถ้าดีแล้วก็ไม่วาง อะไรที่พระพุทธเจ้าวางไว้แล้วก็เป็นสิ่งเกินวิสัยที่เราจะครองได้เราจะมีได้แต่องค์สมเด็จพระจินสีมีแล้ว ที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ววางเสียเราก็ต้องวางตาม เพราะของท่านมากกว่าเราสูงกว่าเราหนักกว่าเราดีกว่าเราที่จะเพึงมีท่านยังวางให้เรามีดีไม่เท่าท่านทำไมเราจึงจะไม่วาง ในรายการต่อมาองค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงแสวงหาพระพิเนศกรม อยู่ในสำนักอาราธดาบทอุทกดาบทรามบุตรปฏิบัติในรูปฌานและรูปฌานทั้งสองประการ จงมีความคล่องแคล่วมีความชำนาญมาก อาจารย์ยกย่องให้องค์สมเด็จพระผู้เป็นพระภาคเจ้าเป็นครูสอนแทน แต่พระองค์ก็มาพิจารณาว่าเพียงแค่รูปฌานและรูปฌานในสองรายการนี้ไม่ใช่หนทางบรรลุมรรคผล ในองค์สมเด็จพระทศพลจึงได้วางเสียแล้วออกจากสำนักของอาจารย์นั้นแสวงหาความดีต่อไป นี่ในด้านของสมาธินี่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงถึงที่สุดถึงสมาบัติ8ก็ยังเห็นว่าไม่เป็นทางที่สุดของความทุกข์แต่สมาธินี่ก็ทรงไว้แต่ไม่ทิ้ง แต่หาต่อไปให้แท่งแท้เข้าถึงที่สุดของความทุกข์ของความไม่เกิด ต่อมาองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็พบธรรมะที่ประเสริฐที่เรียกกันว่าอริยสัจ คือทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ ก็ปฏิปทาเข้าถึงความดับทุกข์แล้วความดับทุกข์ ทุกข์ได้แปลการที่ทนได้ยากก็คือการเกิดขึ้นมาแล้วมาเต็มไปด้วยความทุกข์ก็นี่เราพูดกันมานานแล้ว เพราะเหตุที่ให้เกิดถึงเข้าถึงความดับทุกข์ก็คือตัณหาความอยากเกินพอดี เพราะความอยากนี่ต้องใช้ว่าเกินพอดี ในร่างกายมันหิวอาหารร่างกายอยากจะกินน้ำร่างกายปวดอุจจาระปัสสาวะจะต้องไปส้วม ร่างกายต้องการเครื่องนุ่งห่มตามปกติต้องร่างกายต้องการบ้านเรือนตามปกติซึ่งเป็นไปตามวิสัย อย่างนี้ไม่จัดว่าเป็นตัณหาตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเพราะมันเป็นของพอดีพอใช้ที่เราจะพึงใช้จะพึงมีที่ตามความจำเป็นของร่างกาย แต่ความตะเกียกตะกายเกินพอดีไม่รู้จักพอมีแค่นี้พอดิบพอดีแล้วก็ตะกายมากเกินไปทำให้ความลำบาก มีความอยากไม่รู้จักจบอย่างนี้เรียกว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี่การดับตัณหาตัวนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่ามรรค มรรคนี่มี8อย่างรวมย่นย่อด้วย3คือศีลสมาธิปัญญา ศีลคือการระงับกายวาจาให้เรียบร้อยให้ทรงอยู่ในความดีตามขอบเขตที่เราเรียกกันว่าพระวินัย สมาธิแปลว่ามีอารมณ์ตั้งมั่นอยู่ในความดีคือทรงศีลทรงทานอยู่จิตประกอบจิตน้อมอยู่ในอารมณ์ทั้งสองประการอย่างนี้เป็นต้น นี่ปัญญาพิจารณาเห็นว่าธรรมะที่องค์สมเด็จพระสุทธพลคือปฏิกิริยาที่ทรงละความรักละความโลภ แล้วก็ละความปรารถนาความมักใหญ่ไฟสูงละการเกิดนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงปฏิบัติถูกแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้เป็นพระอรหันต์ นี่เราปฏิบัติพิจารณาตามประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพูดไปนานมันก็ไม่จบ รวมความวันหนึ่งวันหนึ่งแล้วก็นั่งใคร่ครวญถึงความดีของพระพุทธเจ้าตามหนังสือที่มีมา จับใจตรงไหนยึดตรงนั้นเป็นอารมณ์ อย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นพุทธานุสติคือตามนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า ถ้าปฏิบัติตามนี้แล้วก็จะเรียกว่าสำหรับพุทธานุสติได้คิดแบบนี้จะทรงอารมณ์อยู่ได้แค่อุปจารสมาธิ นี่เป็นแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งไม่ปฏิบัติอย่างนั้นท่านสอนให้ภาวนาว่าพุทโธ เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกว่าโธ การให้ใจกำหนดตามสบายๆเป็นการควบกับอานาปานุสติกรรมฐาน ทำอารมณ์ใจให้สบายจิตใจชื่นบานนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระพิชิตมารและจับใจว่าพุทโธพุทโธภาวนาไว้ ขณะใดที่จิตผูกพันในคำว่าพุทโธลดลมหายใจเข้าออกขณะนั้นก็ชื่อว่าจิตของเราเป็นสมาธิ นี่การภาวนาแบบนี้สมาธิจะมีอารมณ์สูงเข้าถึงฌานสมาบัติได้ นี่การพิจารณาว่าพุทโธก็จะขอข้ามอารมณ์ต่างๆไป นี่ถ้ากำลังใจของเราทรงมั่นถ้ายังมีนิมิตปรากฏขึ้นโดยเฉพาะ นิมิตตรงๆก็คือต้องเห็นเป็นรูปของพระพุทธรูปแล้วก็เห็นเป็นรูปของพระสงฆ์แต่มีรัศมีกายผ่องใส อย่างนี้เขาเรียกว่านิมิตของพุทธานุสติกรรมฐานอย่างนี้จับเอาได้ ถ้านิมิตอย่างนี้ปรากฏขึ้นมาเวลาในการต่อไปข้างหน้าถ้าเราจะภาวนาว่าพุทโธก็จิตน้อมนึกถึงภาพนั้นไว้เป็นปกติ อย่างนี้เรียกว่าเกิดอุคคหนิมิต ถ้านิมิตนั้นเปลี่ยนแปลงที่แรกเราเห็นเป็นพระพุทธรูปดำมั่งขาวมั่งเหลืองมั่งแต่ไม่แจ่มใส ต่อไปถ้ามีสมาธิสูงขึ้นจะเห็นเป็นพระพุทธรูปใสขึ้นใหญ่โตขึ้นเปลี่ยนแปลงมีความงดงามกว่า อย่างนี้เรียกว่าอุปจารสมาธิระดับสูง นี่จิตนึกถึงภาพนะถ้าภาพมันปรากฏชัดภายในใจไม่ใช่เป็นนั่งหาภาพที่จะมาปรากฏใหม่ และต่อไปเมื่อจิตนึกถึงภาพพระองค์สมเด็จพระจอมไตรต่อไปเกิดรัศมีกายมีอารมณ์ผ่องใส แทนที่จะเป็นสีเหลืองสมมติว่าเป็นสีเหลืองหรือสีเขียวสีดำสีแดงอะไรก็ตาม สีนั้นเปลี่ยนไปทีละน้อยจากเหลืองเข้มเป็นเหลืองอ่อนๆมีความใสมีต่อไปก็เป็นแก้ว แก้วใสเป็นใบกายทึบเต็มดวงคล้ายๆพระอาทิตย์และคล้ายๆกับกระจกเงาที่ทอแสงพระอาทิตย์สะท้อน มีความชุ่มชื่นจะนึกให้ใหญ่ก็ได้จะนึกให้เล็กก็ได้อย่างนี้เรียกว่าเป็นปฏิภาคนิมิตขั้นระดับฌาน ถ้าจิตจับอยู่แค่นี้จิตใจของเราชื่นบานจิตจะทรงฌานด้วยอำนาจพุทธานุสติกรรมฐาน หากว่าท่านทั้งหลายทรงอารมณ์ไม่ได้อย่างนี้นั้นจิตจะมีความสบายจะมีอารมณ์เป็นสุขตลอดกาล นั้นก็มาได้ภาพอย่างนี้จะจงอย่าคลายภาพนี้ทิ้งไปให้ทรงภาพนี้ทรงเข้าไว้ ขณะใดจิตยังนึกเห็นไม่ใช่เห็นเฉยๆนึกเห็น เห็นภาพอยู่ตราบใดขณะนั้นชื่อว่าจิตทรงสมาธิ จิตของท่านจะมีแต่ความสุข นี่ถ้าหากว่าทำจิตได้ถึงระดับนี้แล้วก็ปรากฏว่าปัญญาก็จะเกิด คำว่าอริยสัจจะปรากฏขึ้นกับใจของบรรดาท่านทั้งหลาย ความรู้เท่าถึงการว่าความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ อย่างนี้มันจะเกิดขึ้นกับใจเองความเบื่อหน่ายในความเกิดก็จะปรากฏ ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนเราไว้บอกว่านี่เป็นอาธรรมเป็นความไม่ดี จิตใจของเราจะเห็นน้อมไปตามกระแสพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระชินสีห์ด้วยอำนาจของปัญญาอย่างแจ่มใส และธรรมใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาประควรประพฤติปฏิบัติ ควรทำให้เกิดมีขึ้น เพราะธรรมนั้นจะสร้างความชุ่มชื่นคือความสุขให้เกิดขึ้นกับใจใจคือปัญญาของเราก็จะเห็นธรรมนั้นได้เป็นแบบผ่องใสไม่เคลือบแคลง เกิดเป็นคุณเป็นประโยชน์การเจริญพุทธานุสติกรรมฐาน พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่าเป็นกรรมฐานที่สามารถสร้างความดีให้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานได้ง่าย เอาละสำหรับพุทธานุสติกรรมฐานโดยย่อก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อจากนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาว่าพุทโธ เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา